สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิมาสำรวจสวน มื้อวานนี่ฝนตก มื้อนี้นี่ สดใสอย่างแห้งเลยท้องฟ้านี่แดดยังแจ่ม นี่ละมั่งที่เขาว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ปื๊ดสดใสโพด แห้งคักแดดนี่ แต่ว่าดอกไม้ข่อยงามเด้ ดอกไม้มักแดด นี่เริ่มแรกเลยกะหน้าบ้านก่อน ต้นแก้วโรยหมดแล้วหนู จอบต้นไม้ ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่โว้ยดอกไม้ข่อยเหี่ยวหมด พุ่นเมดมไปให้บ่นั้นไปให้บ่ โอ้แดดแจ่มๆไปให้ อ้าวตำรวจต้นไม้เด้ต้นไม้ฝนถึกฝนนี่คือว่ามาตัดเฮียนกลัวนี่ปัญญา ไปตัดให้มันบ่ แดดเบิดมือ พอดีมีหมูมาตัดหญ้าพูนอยู่พุ่นยายปัญญาแล้วมาตัดหญ้า สำรวจทุเรียนน้อยละก่อนนี่ ต้นนี้สามีข่อยเรามาปลูกไว้ ต้นแถมแล้ววะ อันตอนฝนตกหนักๆนั่น กิ่งมันแห้งมันล่ามเขาก็เลยได้ตัดไว้ก่อนจ้าตัดสกัดเชื้อรา ก็เลยเป็นกุดๆจังสิ แต่ยอดเธอยังงามอยู่ องุ่นน้อยองุ่นน้อยก็เสียบยอดไว้กับบ่ทันแตกอยู่เนี่ยเสียบไว้จนสิพอเดือนแล้ว เพิ่งเอามาลงดิน อันนี้ตอป่านะจ๊ะเสียบยอดองุ่นพันธุ์ดีค่อยเสียบเอง ค่อยลุ้นอยู่มันจะแตกยอดไหมนี่ แหลมๆนะหวังว่ากิ่งมันสิบ่แห้งก่อน ลงดินได้สามอาทิตย์แล้ว มะเดื่อฝรั่งน้อยค่อยนี่มักแดด หน่วยน้อยๆก็กำลังใหญ่นี่ลงดินได้ น่าจะหนึ่งเดือนได้แล้วนี่เดือนนิดๆบ่เดือนกับหนึ่งอาทิตย์ อันนี้ก็แตกหน่วยไว้ อันนี้ พันธุ์ออสเตรเลียลงพร้อมกันแต่ว่าไม่ค่อยโตนะจ๊ะ ลงดินตั้งแต่ยังไม่มีใบ อันนี้มีใบแล้วพอมีหน่วยอิลักกี้นี่ ต่อมาก็ต้นแอปเปิลน้อยค่อยอันนี้เป็นฟูจิเดอร์กินเมล็ดแล้วก็มาเพาะ แล้วก็ตอนมาขยายที่ยโส ต้นแม่อยู่ที่กรุงเทพเอ้ยสมุทรปราการ หน้าบ้านอยู่สองต้น นี่นะจ๊ะถ้าไม่โดนเชื้อรากินก่อนหวังว่าเธอจะรอด ต่อมาก็มาสำรวจแก้วค่อย อันนี้แก้วพื้นบ้านนะจ๊ะ ดอกไม่ดกแต่เธอก็เป็นดอกดีดอกเพิ่งร่วงไปฝนตก คุณนายตื่นสายเริ่มแก่แล้วแก่เหมือนคนพูดนี่ละจ้ะ เดี๋ยวค่อยจะมาขยาย ค่อยสิเด็ดขยายแล้วก็แยกใส่กระถางประดับหน้าบ้านเด้อจ้ะ อันนี้ต้น เออลูกแพรบ้าวสันสาลีไหม ถือเข้าตัวขายหรือจังไดแพรบ้านไหนมีหนาม ใครรู้จักช่วยบอกค่อยหน่อยนี่ ซื้อมากิ่งตอนแปดสิบบาทนี่ แต่ว่าเธอทนมากค่ะได้น่าจะ สองปีกว่าแล้ว เธอก็แตกกอค่อยก็ตัดกิ่งเธอออกเรื่อยเดี๋ยวเธอก็ไม่ตาย หน้าฝนเธอเป็นเชื้อราแต่เดี๋ยวเธอก็ฟื้นมาจ้ะ พอเธอผลัดใบแล้วใบเธองามมาก ค่อยว่าจะลองเอาแอปเปิลมาเสียบอยู่เนี่ยถ้ามันเป็นแพรจริงๆ พืชตระกูลเดียวกันน่าจะติดเดี๋ยวค่อยจะต้องลองว่างๆก่อนน้ำเยอะมาก นี่ ใบคล้ายๆแอปเปิลอยู่เนี่ยแต่ว่าเธอมีหนาม ต่อไป มาส่องทานตะวันน้อยค่อย ทานตะวันน้อยค่อยก็สลบสลายครับโดนฝนโดนลม แต่เธอก็เป็นดอกดีฝักเธอเริ่มแก่แล้วแหละ แต่ไม่รู้จะเป็นเมล็ดหรือเปล่า เยต้าบอกจะว่าบอกว่าจะมาเอาพันธุ์ให้เก็บเมล็ดไว้ รอดูว่าจะเป็นเม็ดหรือเปล่า อันนี้บักเขียบน้อย บักเขียบน้อยค่อย สามีค่อยแกมากินแกห่อไว้ มีแล้วไปใส่มายายดม ไปไว้แท้ โอ้กลับมาแป๊บเดียวเองยายดมไปไร่ไปไปเร็วเกิน คือไปไว้แท้ โอ้ยไปแป๊บเดียวเอง อันนี้อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งอิลักกี้จ้ะ มีลูกไม่ขาดต้นเลย เมื่อคืนเธอโดนฝนหนัก นี่ เอ้า ลูกนี้ก็จะสุกแล้วลูกห่อไว้ก็ดำแล้วค่อยต้องห่อสองลูกแล้วเดี๋ยวนกมาเมื่อวานนี่ข่อยไล่นกออกไปมันกำลังมาเกาะ มันบินหนีไปเขาก็เลยเอาถุงมาห่อนี่จ้ะสงสัยจะได้กินอีกแล้วอู้รอบนี้กี่ลูกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ สี่ลูกเด้อสุกพร้อมกันในรอบนี้นะ นี่ มันก่อนค่อยมามด มดมาจัดการก่อนมานดมดมาจัดการเต็มเลย นี่เห็นบอลเนี่ย อุ้ยตูดแตกแล้วเมื่อคืนโดนฝนหนักเขาต้องเก็บลูกนี้ก่อนซะแล้วเนี่ย ดูตูดแตกหมดแล้วเนี่ย ต่อมาก็มะม่วงที่ค่อยเสียบยอดไว้ ยอดเธอก็แตกมาแล้วเธอก็ยังนิ่งอยู่นะจ๊ะเพราะว่านี่ต้นแม่ เอาไปเลี้ยงกิ่งข้างบนหมดแล้วจ้าเราไม่ได้ตัดอันนี้เป็นมะม่วงเบาเพาะเมล็ดนะจ๊ะ พันเบาสูงแล้วเนี่ย อันนี้ก็สองปีกว่าแล้ว แต่ว่าเธอไม่เป็นลูกเพราะว่าเธอเพาะเมล็ด ต้องตัดใจนะจ๊ะ ค่อยจะตัดกิ่งตัดต้นออกค่อยก็เสียดายเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้เป็นน้ำดอกไม้เอามาเสียบฝาก จริงๆแล้วตามหลักเขาต้องตัดกิ่งต้นแม่ทิ้ง แต่ค่อยทำใจบ่ได้ เอามาส่องลำไยคริสตัล นี่ แถวนี้มีอยู่สามต้น เดสมอลเล่ไปแล้วหนึ่ง เหลืออยู่สองต้นจ้ะ แต่ว่าก็สิสู้แมลงได้บ่ อันนี้ก็แมลงกิน กินแล้วเธอก็แตกยอดมาใหม่เนี่ย ต้นน้อยๆเนี่ย ไม่โตสักที อันนี้ฝรั่งเด้อ บักซิดาซุยมี่ ซุยมี่ข่อยนี่ก็ดกดกไหม สังเกตเบิ่งนี่ซุยมี่จะดกกว่ากิมจูอีกนะ แล้วก็ต้นโตกว่ากิมจู เนี่ย ขนาดมีเด็ดดอกเด็ดลูกไปบ้างแล้ว เพราะว่ามันดกมากเขาก็เลยต้องช่วยเขาเด็ดเขาทิ้งหน่อย ถ้าลูกเยอะไปเดี๋ยวต้นเขาจะตาย ต้นเขาจะแคระแกนเด้อพี่น้อง เหลือไว้แต่พอดี นิ่มติล่ะ กิ่งละไม่ต่ำกว่าสองลูกจ้ะ เนี่ย กิ่งน้อยๆก็เหลือไว้ลูกเดียวพอ อันนี้ค่อยก็ตอนกิ่งไว้เนี่ย ตอนกิ่งไว้ขยายพันธุ์เดี๋ยวจะไปลงแปลงน้องวิเพิ่ม เนี่ย ซุยมี่นี่ดกจริงๆ แต่ว่ากิมจูนี่กิมจูอีกสองต้นนะจ๊ะ ซุยมี่สองกิมจูสอง อันนี้ก็ลำไยคริสตัลอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ปลูกที่หลังเขา แต่ว่าจะโตแซงต้นหน้าแล้ว เพราะว่าค่อยมาอยู่แล้วค่อยมีเวลาดูแล แมลงค่อยก็บี้เอา เนี่ยฝรั่งกิมจูไม่ค่อยงาม โดนฝนเชื้อราลงใบเป็นเชื้อรา เอาไตรโคเดอร์มามาล่าแล้วจะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ต้นนี้ดีหน่อยกิมจู มีลูกมาให้แปลกดูดิ ลูกแปลกๆ ลูกไม่ดก แต่ว่าก็พอมีจ้ะ ติดบ้างไม่ค่อยดก แล้วก็ใกล้ๆกันนี่ ทุเรียนปลูกใหม่ สามีดิฉันปลูกนะจ๊ะ สามีดิฉันอุตส่าห์เอามาจากเมืองเลย เริ่มฟื้นแล้วนะจ๊ะ ปลูกลงตอนอาทิตย์แรกใบเธอเหลืองจ้ะอาทิตย์แรกอะ ใบเหลืองร่วงมา ร่วงเยอะอยู่ แล้วก็อันนี้ก็ยังมีเหลืองๆอยู่แต่ว่า เอ่อ ค่อยใส่ไตรโคเดอร์มาไปสองสามรอบแล้ว แล้วก็รดน้ำให้เธอทุกวัน เมื่อคืนเธอได้ฝน แต่ว่าก็ยังไม่เต็มที่หรอก เพราะว่ามาจากเขาใบมันจะเขียวมันกว่านี้เด้อ อันนี้เรามาปลูกเอง เราไม่ได้ฉีดปุ๋ยบำรุงใบเขา ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเธอเลยนะจ๊ะ ยังไม่ถึงเดือน ว่าจะเอามาลองโปรย มันมีเป็นปุ๋ยเม็ดจ้ะ น้ำหมักปลาเป็นแบบเม็ด ปุ๋ยอินทรีย์ค่อยจะมาลองหยอดอยู่สักบางๆสักหนึ่งช้อน นี่อีกต้นหนึ่งเด้อบาน ต้นนี้ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน ต้นนี้ก็ใบไม่ร่วงนะจ๊ะ ปลูกตอนอาทิตย์แรกอะใบร่วงอยู่ใบสองใบแค่นั้น ก็อาการก็ยังทรงๆอยู่นะจ๊ะ ต้องดูก่อน ลักษณะก็พอๆกับต้นนั้นลักษณะใบเขา ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ดินที่เรา ดินที่เรามาปลูกนะจ๊ะ เป็นดินโพนผสมดินใบก้ามปู รดน้ำไปมาเธอก็เริ่มยุบลงมาหน่อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวต้องเติมดินให้เธอหน่อย นี่ สูงร้อยน่าจะร้อยหกสิบเซนแล้วล่ะจ้ะ สูงกว่าค่อยเนี่ย หกสิบเจ็ดสิบแล้วแหละ นี่ ที่ค่อยเอาเมล็ดมาหยอดไว้ เมล็ดฟัก เมล็ดฟักทอง เมล็ดระบวบนี่ แล้วก็แคเนี่ย อ๋อ แมลงเต่าทองบินว่อมแวมว่อมแวมเลยนี่ รดน้ำให้เธอบ้างตอนเช้านะจ๊ะ เมื่อคืนเธอได้ฝน ดินเต็มเลยจ้ะ เธอก็คานเคลียร์ขึ้นไปเนี่ย เธอจะขึ้นไปบนโพนน้อยนี่ บวบเริ่มคานเคลียร์แล้วเด้อพี่น้อง เออ ฟักทอง บักอื้อก็เริ่ม เริ่มคานแล้วนี่ เริ่มจ่อช่อดอกแล้วเด้อบักอื้อนี่ น่าจะเดือน เดือนกว่าเองมั้งนี่ ถึงเดือนแล้วยังถึงแล้วเนาะ ตอนนั้นน่ะที่ค่อยเอาเม็ดมาหยอดไว้น่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆน่าจะเดือนนิดๆแล้วแหละ เนี่ยเธอเป็นดอกแล้วนี่จ่อช่อดอกน้อยๆแล้วเนี่ย โอ้ยดินเต็มเลย ฝนตกเมื่อคืน ไม่ปุ๋ย ทุเรียนในป่าน้อยเนี่ย เนี่ยก็ต้นละเจ็ดสิบนะจ๊ะ รุ่นเดียวกับที่เอาไปไว้ที่น้องวิ มีแมงกินใบนิดหน่อย แต่ว่ายอดเธอก็นิดๆแล้ว นี่แตกมานิดๆ นี่ทุเรียนน้อยอีกต้นหนึ่งเจ็ดสิบบาท สู้แดดหน่อยนะจ๊ะ นี่ก็ยอดเธอก็กำลังออกมานิดๆแล้วจ้ะ ปลูกพร้อมกันกับที่ของน้องวินะจ๊ะ แบ่งกันน้องวิสามฝั่งค่อยสาม หกต้น อีกต้นหนึ่งหักจ้ะ หักตั้งแต่ เอ่อ ต้นเขาเริ่มจะหักตั้งแต่สั่งมาแล้ว แต่ว่าค่อยก็เอาเทปพันไว้ แต่ว่าเธอก็ไม่รอดจ้ะ เอามาลงดินได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ต้นเธอก็หักไป ค่อยก็เลยต้องทำใจ แต่ว่าเธอมียอดน้อยแตกมาใหม่แล้วจ้า นี่จ้ะ โอ้ยมันย้อนแสงเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ย โอ้ย ค่อยจะลุ้นเอา ไม่เป็นไร นี่จ้ะ ยอดน้อยๆเธอ แตกมาแล้ว แค่นี้ก็ยังมีหวังเนาะ นี่รอยเสียบตรงนี้ เธอก็แตกเหนือขึ้นมาน้อยหนึ่ง ลุ้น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  นี่แปลงมันส้มค่อยเนี่ย โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนหัวโผล่แล้วจ้ะ โอ้ย ไอ้นี่กินหรือยัง เดี๋ยวค่อยจะต้องมาขุดซะแล้วเนี่ยดูดิ ที่ลองขุดตอนนั้นน่ะ ลองจกดูตอนนั้นน่ะ มีอยู่สองหัวน่ะ ค่อยปล่อยไปอีกอ่ะ อันนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วรวมเป็นสามเดือนแล้วพี่น้อง หัวเริ่มโตแล้วนี่ค่อยต้องอันนี้แล้ว เดี๋ยวเธอจะเป็นขี้เหล่าบ่เอิ้นว่าหยังมันขี้เหล่าบ่ เออนี่นี่นี่ใหญ่แล้วใหญ่แล้วอู้ ต้องเอาไปเผาต้องเอาไปต้มเอาไปหนึ่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวขอสิขุดเธอ นี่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  ลองดูนะจ๊ะ จกจกขุดขุดเอาเนี่ยแค่สองหัวนะ ไม่ได้ตั้งใจมาขุดนะจ๊ะ อืม สิได้กินมันแหละพี่น้องสิได้กินมันแล้วบาดนี้ จะได้กินมันแล้วจ้า มันคู่แฝดจ้า อ้าวอันนี้เป็นมะเดื่ออุทุมพรนี่ สูงเมตรกว่าแล้วจ้ะ เอาเพาะเมล็ดนะจ๊ะ เพาะเม็ดอันนี้เป้าหมายเราคือเราจะเอามาถ้าไม่ตอนกิ่งขายกิ่งละยี่สิบบาทเราก็จะ เอาตอมาเสียบเอ่อหน่อไม้เอ้ยไม่ใช่หน่อไม้ มะเดื่อฝรั่งห่วย อยู่ไก่แปลงหน่อไม้ฝรั่งก็เลยว่าผิดพี่น้องนี่ ให้ใหญ่อีกสักหน่อยนี่เสียบอู้รับรองพุ่งจูดพุ่งจูด ถัดมาก็จะเป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งเด้อบาดนี่ คนลาวคนอีสานก็ค่อยกินหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเถอะอย่ากินน้ำเพิ่น แซ่บแซ่บผู้ใดเคยกินติดใจนะว่ามันหวานกรอบไหม ผัดก็แซ่บลวกกินกับแจ่วก็แซ่บ ทำอะไรกินก็อร่อยนี่เด้อ แป้งนี่งามจ้ะ มีขี้หมู ใบกามปูแล้วก็แกลบเด้อขอใส่สามอย่างผสมผสมกับดินเก่าสิเป็นทรายจ้ะนี่จ้ะ พูน งามมากเลยเห็นบ่ เขียวอำลำเขียวอำลำนี่เป็นดอก เป็นดอกแต่ว่าเธอยังไม่ทันติดเม็ดเพราะว่าเธอลงได้ประมาณสองเดือนมั้ง เธอยังไม่โตเต็มที่นะจ๊ะนี่ มีต้นข้างหน้านี่แหละงามสุดใหญ่สุดบ่ นี่ เดี๋ยวต้องเอาไม้ขึงเสือกไว้เธอเวลาลมพัดแห้งๆฝนตกจ้ะ ต้นเธอก็จะล้มจะหักไปจ้ะ แล้วก็ละมุดน้อยละมุดน้อยสู้แดดไหวบ่น้อบัดนี้ ละมุดข่อยก็ว่ามันทนอยู่ได้พี่น้อง บ่ทันได้ปักไม้ให้เพิ่นนี่ก็ล่องลงดินได้ประมาณสองอาทิตย์นี่ล่ะ นี่ อันนี้เป็น มะม่วงน้ำดอกไม้มันว่าซั่น กินได้ทั้งดิบทั้งสุกเด้อจ้าสุกคือน้ำดอกไม้แต่ว่าถ้าดิบนี่ก็จะมันๆมันหวานสมนิดๆเขาว่าโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ ตัวละเก้าสิบบาทเอามาลงใหม่ แล้วก็มาสำรวจทุเรียนต้นคู่เรา พระเอกของสวนอ้าวยกให้เพิ่นพระเอกของสวนสองต้นคู่นี่คืองามกว่าหมู่ข้อยก็สงสัยอยู่ฮึ ใบแบบใบยังเขียวมันอยู่เลยนี่เห็นบ่ เห็นบ่ ใบยังสดเขียวมัน หรือว่าเขาเป็นกิ่งกระโดงทรงเขาก็เลยงาม กิ่งกระโดงนี่แตกกิ่งออกทุกรอบทุกทิศทางของต้นเลยเด้อเนี่ย ใบงามๆแหม ข่อยก็ปลูกคือกันกับสองต้นฝั่งพุ่นแหม แต่ว่ารู้สึกว่าสองต้นนี่มันจะแบบงามใบมันเงากว่าฝั่งพุ่น ฝั่งพุ่นใบจะออกเหลืองๆนิดๆ เออ แปลก ยังไงก็ขอให้รอดนะจ๊ะ ท่านพระเอกทั้งสอง พระเอกนางเอกก็ได้อะคู่กัน <laughs> นี่บานนี่อะโวคาโดข่อยก็โอ้สู้แดดบ่ไหวจั่งใดใบเหลืองบ่ได้เฮ็ดร่มให้เพิ่นแหมเอามาออกแดดได้สิพอเดือนละได้นี่ สิพอเดือนละได้นี่ ยังทรงๆอยู่จ้ะ แต่ว่าต้นนี้แหม ต้นนี้นั่นคือแตกยอดดีแท้ยอดเขียวยอดแดงดีแม่น อันนี้น่าจะเป็น มันมีสองพันธุ์นะ ปีเตอร์สันกับเอ่อพิงเคอร์ตันว่าซั่นจำบ่ได้แล้ว อันนี้น่าจะปีเตอร์สัน อันนี้น่าจะพิงเคอร์ตันนี่เนี่ย อันนี้พิงเคอร์ตันนี่มึงใบนี่ ขอให้รอดเด้อ นี่กระเจียวน้อยข่อยงามบ่ได้ฝนมื้อคืนนี่สดชื่นมาแน่พุ่นน่ะ ดอกดีคัก เดี๋ยวไปส่องคนตัดหญ้าก่อน คนตัดหญ้าแค่ปัญญาแล้วมาตัดหญ้าให้งัวเรา นี่เด้ออีกแปลงหนึ่งกระเจียวพุ่นน่ะ อันนี้ก็ออกดอกดีคัก อ้าวแดดบดแดดบด